สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาทำกบยางสีแดงเอาไว้ใช้กัน เนื่องจากกบยางที่เคยทำไว้ใช้ก็สูญหายผุพังและขาดไปตามกาลเวลา ก็ถึงเวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ที่จะทำชุดใหม่ไว้ใช้ได้แล้ว และชุดใหม่ที่ทำผมเลือกเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ ลงพื้นด้วยน้ำยางสีแดง ห้าหก รอบ จากนั้นก็เริ่มมาทำตา ส่วนของตาจะรองพื้นด้วยสีขาว จากนั้นก็เอาสีดำมาแต้ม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 ทั้งตาแล้วก็ทั้งตัวเลยนะครับ ตามจินตนาการเราเลยนะ กะว่าให้มันเลอะเทอะที่สุด เพราะมันง่ายกว่าทำให้สวย การแต่งเติมสีและน้ำยางผมจะจุ่มน้ำส้มสายชูทุกครั้งนะครับ เพื่อให้น้ำยางมันเซ็ตตัวเร็ว จากนั้นก็ไปตาก ใช้คัตเตอร์กรีด จากนั้นแกะยางออกจากตัวโม เสร็จแล้วก็นำไปประกอบเข้ากับตัวเบ็ดที่เราเตรียมเอาไว้ ใช้ลวดเป็นตัวนำเจาะเข้าตรงปากกบเลยนะครับ ง้างๆดัดๆตะขอให้มันพอดีกับตัวกบยาง แล้วก็จัดทรงให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ